สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับนักจิตวิทยาซี้เก่าของนูนเญซมั่นใจว่าเจ้าตัวจะสามารถฝ่าคำคนได้นะครับรวมไปถึงคาดหงส์อาจจะทำเงินแตะหกร้อยล้านปอนด์นะครับแล้วก็โกเน่รอย้ายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL เจ็ด THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครรถยนต์ Multi Dynamic Crossover คันนี้สี two-tone นะครับมั่นใจตลอดการเดินทางด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มสนใจไปทดลองสอบถามได้เพิ่มเติมที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับรวมไปถึงใครที่อยากดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับกับทาง Real Fan Travel Double Big Match Liverpool Man City แล้วก็ แมนยูสเปอร์นะครับรีบติดต่อเข้าไปเลยนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะในเดือนตุลาคมนะครับเหลืออีกห้าที่นั่ง Real Fan แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ อ่ะ ก็มา เริ่มต้นกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นไปดูกันที่ทีมชาติก่อนแล้วกันเล็กๆน้อยๆนะฮะเมื่อวานนี้ทีมชาติโปแลนด์นะครับเจอกับฮอลแลนด์ของเฟอร์กิลฟันไดนะครับแล้วก็เก็บ clean sheet ครับฟันไดนะเอาชนะโปแลนด์ไป สองศูนย์ นะครับก็ถือว่า เก็บ clean sheet นะในการเจอกับพวก กองหน้าระดับโลกนะนี่ในทีมชาติก็คือหนึ่งแล้วก็ตอน Community Shield เนี่ยฟันไดก็เก็บ clean sheet อีกหนึ่งนะไม่ให้ คู่แข่งเขายิงได้นะ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยแกเรตเซาเกตนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษก็ออกมา confirm นะครับว่าเฮนโดเนี่ย จะไม่มีส่วนร่วมนะครับในเกมคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยอังกฤษจะเล่นเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเจอกับอิตาลี เฮนโดจะไม่มีส่วนร่วมนะย้ำเลยนะเพราะว่าเฮนโดเนี่ย plan ที่เราให้เฮนโดมาซ้อมด้วยเนี่ย คือให้ซ้อมแบบ first part of the camp เหมือนกับให้ซ้อมเรียกฟิตมากกว่านั่นคือเป้าหมายหลักนะครับ ไม่ได้ว่าซ้อมเพื่อจะเอามาเล่นแต่ซ้อมเพื่อเรียกความฟิตให้ช่วยลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับแล้วก็ส่วนคนอื่นๆนะ everybody else นะครับส่วนคนอื่นๆซ้อมปกติแล้วก็พร้อมลงเล่นนะ โอเคดังนั้น คืนนี้ถ้าใครดูอังกฤษไม่ต้องรอดูเฮนโดนะไม่มีชื่อนะฮะ มาดูกันที่เรื่องราวของ เคเลเฮอร์กันบ้างนะครับก็ Athletic ยู เค ก็เขียนข่าวนะฮะว่า เคเลเฮอร์เนี่ยใกล้แบบใกล้สุดๆแล้วก่อนหน้านี้ที่เจ็บเนี่ยเป็นปัญหาของโคนขาหนีบ แต่ว่าใกล้จริงๆเดี๋ยวหลังเบรกทีมชาติน่าจะมีลุ้นกลับมาได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะมากันที่เรื่องพาดหัวใหญ่ในวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสนะครับ กองหน้าของลิเวอร์พูลเรานะฮะที่ล่าสุดนี้ก็เพิ่งโดนอีกแล้ว นะมันจะมีแฟนบอลพวก hater พวก พวกจอมล้อนะฮะพลาด ช็อตเดียวก็เอามาล้อกันได้ให้มันลั่นโซเชียลทั้งๆที่เอาจริง มันก็มีช็อตอื่นดีๆทำไมไม่ตัดมาลงตัดแต่ช็อตที่พลาดถูกปะอ่าเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่านูนเยสเนี่ยล็อกหลบกองหลังได้แต่จังหวะเปิดเนี่ยผมมองว่าเป็นเปิดนะ ผมดูจากทิศทางการวางเท้าอ่ะมันเป็นเปิดนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ดีแต่ไม่ว่าเขาจะมองเปิดหรือจะมองยิงก็ตามนะมัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่นูนเยสจะเปิดหรือยิงแบบนี้ทุกลูกมันต้องมีลูกดีๆแต่ไอคลิปที่คนเอามาลงอ่ะมันเอาแต่ลูกช็อตไม่ดีช็อตนี้ช็อตเดียวมาถูกปะ เอออ่ะทีเนี้ย สิ่งที่ตามมาในวันนี้ผมผมไปเจอบทสัมภาษณ์ตัวนี้ครับน่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆนะนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของ อ่านักจิตวิทยานี่คือที่ผมพาดหัวเลยนะนักจิตวิทยาของเบนฟิก้า เขาออกมาบอกว่าเดี๋ยวเชื่อเถอะดาร์วินนูนเยสนะ จะไม่สนคำล้อคำคนของพวกในโลกโซเชียลหรอก แต่เดี๋ยวเขาจะก้าวผ่านด้วยตัวเขาเองนะฮะนักจิตวิทยาคนนี้ชื่อว่าเอดูอาโดโมตานะครับ เขาเป็นนักจิตวิทยาที่อยู่กับเบนฟิก้าเป็น sport psychologist นะครับหรือว่านักจิตวิทยากีฬานั่นแหละของเบนฟิก้าใช่ไหมเขาให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ โฟร์โฟร์ทู นะครับ เว็บไซต์ โฟร์โฟร์ทู ก็เป็นเว็บไซต์ดังนะ ให้สัมภาษณ์ถึงนูนเยสเขาบอกว่าในนูนเยสเนี่ยถ้านับตั้งแต่ที่โดนใบแดงนะในเกมที่เจอกับพาเลนเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษแล้วซึ่งการที่คนคนนึงออกมาขอโทษอย่างรวดเร็วเขาบอกว่านั่นคือการที่เขา รู้ตัวและอ่อนน้อมถ่อมตน นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ ยอมรับความผิดในสิ่งที่คุณทำคุณมีแต่คำแก้ตัว คุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดให้ถูกต้องได้ นะแต่ว่านูนเยสยอมรับตั้งแต่แรกเลยว่าเขาทำผิด นะครับซึ่งเชื่อเลยว่านูนเยสนะเขาบอกว่าจะไม่สนคำ ผู้คน ที่มาล้อเขาที่มาอะไรเขาก็ตามนะครับเพราะ เป้าหมายหลักของเขาคือการเติบโตเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีขึ้นกับการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ เอ่อแน่นอนว่านูนเยสเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วเคยอยู่ในอเมริกาใต้ซึ่งอเมริกาใต้มีการยั่วยุกันมากกว่าในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในยุโรปด้วยซ้ำเขาก็ผ่านมาแล้วก็จริงๆนูนเยสไม่ใช่คนอย่างที่พวกคุณคิดที่ว่าเอ้ยเป็นไอ้พวกแบบหัวรุนแรงหรือว่าโมโหง่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ก็ มันก็ส่วนหนึ่งแต่เขาบอกว่า ประวัติของนูนเยสเนี่ยตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะ ไอ้ใบแดงที่โดนกับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นใบที่สองนะฮะใบแรกคือตอนที่เล่นในลีกระดับ ดิวิชั่นสองของสเปนเล่นในเซกุนด้านะฮะ ซึ่ง มันหลายปีแล้วแล้วก็เพิ่งมาโดนอีกใบหนึ่งมันก็แบบเป็นสถิติที่ไม่ใช่ว่าเออโดนทุกปีทุกปีถ้าแบบนั้นอันนั้นอันตรายแต่อันเนี้ยมันเว้นมาหลายปีแล้วแล้วเพิ่งมาโดนอีกทีหนึ่งนะเขาเคยอยู่กับอเมริกาไง อ่า นั่นแหละครับแล้วก็เขาบอกว่าเชื่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีกองหลังเนี่ยจะพยายามยั่วยุดาร์วินนูนเยสหลังจากนี้แต่นูนเยส ก็น่าจะทำตัวเองให้ดีขึ้นก็อย่างที่เราเห็นว่าหลังจากกลับมาแบนรอบนี้ตัวเขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะแบบไป ทำแบบเดิมแล้วแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้อยู่ที่เรื่องของความมั่นใจเนาะอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของ นักจิตวิทยาคนนี้ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดตอนต้นไปนิดนึงแล้วว่าอ่าผมจะยกตัวอย่างนะคลิปดีๆทำไมไม่ลงถูกป่ะทำไมเพราะว่าตอนนี้ไงตอนนี้นูนเยสมันกำลังเป็นเป้าหมายของพวก แฟนบอลสายเกลียดชังของแฟนบอลทีมตรงข้ามไงแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับอ่าฮาแลนด์ซึ่งมัน พอเกิดการเปรียบเทียบปุ๊บมันก็เอามาล้อล้อล้อไงแต่ดูอ่ะตอนนูนเญซ ตอน น่าจะเป็น ตอนไว้ทรงนี้น่าจะประมาณปีกว่าแล้วนะทรงนี้ยังไม่ได้ผูกไม่ได้มัดผมอันนี้เป็นทรงที่ยังไม่ได้ยาวมาก เขาซ้อมยิงฟรีคิกเนี่ยโคตรแม่นเลยหลายลูกมากให้ดูนะฮะ ดู หลายมุมด้วย เออแล้วก็มีคนบอกว่าจริงๆนูนเญซควรจะต้องยิงฟรีคิกให้ลิเวอร์พูลได้แล้วนะ เอออันนี้ผมยกตัวอย่างนะหรืออันนี้น่าจะเป็นทรงล่าสุดเนี่ย นะอันนี้น่าจะไม่นานเหมือนกันอ้าวตอนที่เลี้ยงตัดมายิงแล้วมันแม่นเนี่ย ทำไมไม่เอามาลงก็เพราะว่าคนที่เอามาลงมันมีเจตนาชัดเจนแค่ว่าจะล้อไงทั้งๆที่ สมมุติว่าใช่ไหมฮะเพื่อนๆผมขอพูดอีกนิดนึง อ่ะลูกนี้พลาด ถามว่าเขาซ้อมในนั้นเป็นชั่วโมงเนี่ย ในหนึ่งชั่วโมงเขาจะยิงแบบนี้จะเปิดแบบนี้ทุกลูกเปล่าก็ไม่ ถูกไหมดังนั้นในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลนะให้กำลังใจกันเองดีที่สุดส่วนไอ้ข้างนอกมันจะอะไรของมันก็ช่างมันนะครับไอ้พวกแฟนบอลทีมอื่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาล้อนูนเญซเองอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะฮะอืม โอเคทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของการเงินครับ นะมีรายงานนะครับจากเว็บไซต์ Football Insider นะ สองสี่เจ็ด ก็เป็นเว็บไซต์ Gossip tier ล่างๆนะฮะไม่ใช่ tier สูงนะความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำแต่ว่าสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย มันตรงกับที่ Echo เคยเขียนเมื่อหลายเดือนมาแล้ว อ่ะดังนั้นข้อมูลมันก็ค่อนข้างตรงกับที่ Echo เขียนไงอ่ะแต่แต่มันเหมือนเป็นการที่เขารายงานแล้วเขาเขามั่นใจว่าเป็นแบบนี้เขาเขามั่นใจว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะประกาศนะรายได้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คือซีซั่นที่แล้วนะครับผมพยายามจะต้องย้ำคำนี้นะว่าเป็นซีซั่นที่เราได้ลุ้นสี่แชมป์อ่ะที่เราได้มาสองแชมป์แล้วพลาดสองแชมป์อ่ะก็ซีซั่นที่แล้วอ่ะ การประกาศรายได้อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาต้องเป็นการประกาศย้อนหลังอยู่แล้วเขาจะไม่มีการประกาศแบบทันทีทันควันเขาจะต้องย้อนหลัง ในทุกๆสโมสรเป็นเหมือนกันหมดซึ่งเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมีการทำลายสถิติ อาจจะขึ้นขึ้นไปแตะ เกือบเกือบหกร้อยล้านด้วยซ้ำ นะครับโอเคทีนี้เนี่ยย้อนความกันหน่อยฮะลิเวอร์พูลของเราเนี่ย เคยได้รายได้ในระดับที่เป็นสถิติ ก็จะมีปีก่อนที่เกิดโควิดปีแรกเลยก็คือปีที่หลังจากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราได้ห้าสามสาม ห้าร้อยสามสิบสามล้านเป็นรายได้สถิติและปีนั้นเนี่ยเป็นกำไรหลังหักภาษีประมาณสามสิบกว่าล้านผมเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วแต่หลังจากนั้นพอเกิดโควิด ในอีกสองปีถัดมา ติดลบสองปีติด และไอปีที่แล้วทำไมมันถึงเป็นรายได้กลับมาเพราะหนึ่งมีแฟนบอลกลับเข้าสู่สนามได้ อ่าทำไมถึงแบบว่าเนี่ยจะเป็นจะทำลายสถิติเดิมอีกแล้วก็เกือบแตะไปเกือบเกือบหกร้อยล้านเพราะว่าหนึ่งแฟนบอลเข้าสู่สนามได้สองลิเวอร์พูลได้ลุ้นสี่แชมป์สปอนเซอร์ต่างๆก็ก็ดีขึ้นมีอะไรก็ฟื้นตัวขึ้นหมายถึงว่าหลังจากขาดทุนมาสองปีก็น่าจะกลับมาได้กำไรในปีที่แล้วที่ได้สี่แชมป์นี่แหละ ถ้ามีการประกาศรายได้ออกมานะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามดูฮะว่าจะขึ้นไปแตะแล้วอ่าแบบว่าได้เท่าไหร่ในในการประกาศจริงๆเขาคาดว่าอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านถึงหกร้อยล้าน แต่อย่างที่ผมย้ำครับว่าเรื่องนี้ เอ็กโค สื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลเคยรายงานก่อนแล้วว่า รายได้คาดการณ์เลยว่าในปีแบบว่าเดี๋ยวถ้ามีการประกาศออกมาเมื่อไหร่ในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นรายได้ระดับสถิตินะครับ โอเคทีนี้มีสีสันในเรื่องอื่นๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนสามารถใช้ยาธาตุตาจอมทองส่วนใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะอ่ะ ก็มาต่อกันที่เรื่องราวของมานูโกเน่นะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ ซื้อแบบจริงจังนะครับแต่ว่า นะล่าสุดเนี่ยมี นะครับ รายงานไม่ใช่รายงานหรือต้องบอกว่าเป็นบทสัมภาษณ์เลยนะครับจากผู้อำนวยการกีฬาของทีมโบรุสเซียมุนเช่นกัดบัตนะครับโรนัลเวอร์คุสนะครับโรนัลเวอร์คุสเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างสปอร์ตวิวนะครับว่า เราจะไม่โกหกนะว่า เราจะไม่มีทางขายเขาอะไรแบบนี้เราจะไม่พูดแบบนั้นเพราะเรารู้ดีว่าวันใดวันหนึ่งเราก็คงรั้งตัวมานูโกเน่ไม่ได้นะเอ่อมานูโกเน่เนี่ยได้รับการแบบในช่วงที่ผ่านมาเลยนะได้รับการติดต่อสอบถามจากหลายๆสโมสรอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ขายเราแค่ตอบกลับไปว่ายังไม่ขายณตอนนี้ อ่า นั่นแปลว่า มันเคยมีข่าวเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลก็อยากได้มากๆตัวนี้ชอบเหมือนกันแต่ว่าคงจะติดต่อเข้าไปแต่ทางฝั่งนู้นเขาบอกไม่ขายยังไม่ถึงเวลานะครับ ตัวของนักเตะรู้ดีว่าตัวเขาต้องการที่ในอนาคตเนี่ยต้องการที่จะไปสู่สโมสรที่ใหญ่กว่ากลัดบัตร นะครับซึ่ง เราก็เข้าใจนะแล้วก็เข้าใจดีนะ ดังนั้นถ้าในอนาคตผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ สมมุติถ้าลิเวอร์พูลพลาดจูดเบลลิงแฮมจริงๆอ่ะ พลาดก็คือพลาดขอให้ได้ลองก่อนพลาดไม่เป็นไรแต่มันเดี๋ยวมันจะมีเป้าหมายที่รองลงมา ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าโกเน่เนี่ย จะเป็นเป้าหมายอันดับที่เท่าไหร่ รองลงมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่เพราะมันก็มีอีกหลายชื่อแต่เอาเป็นว่าอันนี้ผม confirm ได้ว่าอันนี้คือหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลสนใจนะครับเพราะว่าเอ่อเมลิซาเลดดี้ก็เคย confirm ชื่อเอาไว้ด้วย นะครับ มากันที่เรื่องราวของอุสมานเดมเบเล่กันบ้างสั้นๆแล้วกันก็เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางบาร์เซโลนา ในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมีรายงานจากสื่อนะครับอย่างเลกิปสื่อฝรั่งเศสบอกว่ามีค่าฉีกสัญญาสี่สิบสองล้าน เป็นค่าฉีกสัญญาที่ไม่แพงเลยนะและปัจจุบันกำลังเล่นได้ดีด้วยกับบาร์ซ่าเล่นแบบฟอร์มกลับมาแล้ว แต่ว่ามันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาสี่สิบสองล้านนะก็ต้องมาวัดใจครับว่าเลกิปจะเต้าขึ้นมาหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูสื่อฝั่งสเปนว่าจะมีการปฏิเสธเรื่องนี้ไหมนะครับ ส่วนคนหนึ่งที่เคยมีข่าวกับเรานะแปสคูจำได้ไหม กองหลังของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอ่ะปีนี้ย้ายไปอยู่กับโตริโน่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะแต่แต่เมื่อสักปีสองปีก่อนนั้นเนี่ยเคยมีข่าวกับเรา นะ ล่าสุดเนี่ยเอเย่นนะครับของเจ้าตัวเนี่ยชื่อว่าจอร์จกาดี้เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับตูโต้สปอร์ตบอกว่า โอ้โหเซอร์ไพรส์มากๆเลยคือตอนแรกเนี่ยซัมเมอร์เนี้ยกำลังจะย้าย แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีหลายทีมมาร่วมล่ามีทีมใหญ่ๆหลายๆทีมอย่างเช่นลิเวอร์พูลเปแอสเชท็อตแนมฮอสเปอร์จะมาร่วมล่าแต่กลายเป็นว่าไม่มีกลายเป็นว่าเหลือเพียงแค่โตริโน่คนเดียวอ่ะก็ต้องขอบคุณโตริโน่ที่มาแบบซื้อตัวเขาไว้มั่นใจในตัวของแปสคูนะครับ อ่าโตริโน่ก็ซื้อไป นะ ก็ คือเขาบอกแหละเขาพยายามบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ได้แบบคิดจะย้ายจริงจังอ่ะมันมีลิเวอร์พูลสเปอร์เปแอสเชสนใจไงแต่พอ พอแบบพอจะย้ายจริงๆอ่ะ ทีมเหล่านี้หายไปแต่ซึ่งผมจะบอกงี้ครับไม่แปลกเพราะถ้าใครได้ไปดูอาแจกในช่วงปีปีล่าสุดก็ได้ ตัวจริงมันไม่ใช่แปรสคูแล้วไง แต่ไอตอนที่ทีมใหญ่ๆสนใจตอนนั้นแปรสคูมันเป็นตัวจริง อ่าแต่แต่แต่ไอปีสุดท้ายเนี่ยตอนหลังเนี่ยมันเป็น ลิซันโดมาร์ติเนสยืนคู่กับจูเลียนทิมเบอร์แล้วไงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แปรสคูแล้วไงแปรสคูกลายเป็นสำรองไปแล้วดังนั้นพอเป็นสำรองไปแล้วทีมใหญ่มันไม่สนใจก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม เออมันก็จะเหลือทีมเล็กที่สนใจก็เป็นโตริโน่ที่ได้ไปนะครับเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซาร่าครับแม้ว่านัดล่าสุดจะจะลิเวอร์พูลจะเลื่อนไปนะแล้วแมนซิตี้ก็ยังลงเล่นแต่ ซาร่าก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสมากที่สุด ยี่สิบสี่ ครั้ง นะสร้างโอกาส ยี่สิบสี่ ครั้งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะ เออยังคงยึดสถิติและยังไม่มีใครแซงเขานะครับณตอนนี้ กลายเป็นปีก playmaker ไปแล้วนะฮะ ส่วนดราม่าเกี่ยวกับยูฟ่านะฮะนิดหน่อยนะหลายๆคนอาจจะทราบนะหรือไม่ทราบก็ตาม คือ ทางยูฟ่าออกมาแถลงว่าโทษครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพราะ แฟนบอลพวกที่เข้า late ก็ยังคงย้ำคำเดิมว่าเป็นเพราะแฟนบอลที่เข้า late แต่ว่า นั่นแหละฮะก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ขนาดว่ารัฐบาลทางฝรั่งเศสเขายังยอมรับเลยว่าเป็นเป็นการผิดพลาดของทางฝ่ายจัด นะนู่นนี่นั่นแต่ยูฟ่ากลับออกมาแถลงแบบนี้ก็มีแบบ พิธีกรดังคนนึงก็บอกว่าระวังนะยูฟ่าออกมาแถลงแบบนี้เดี๋ยวลิเวอร์พูลอ่ะ ในอนาคตอาจจะไปยอมรับซุปเปอร์ลีกก็ได้นะ อืมเพราะซุปเปอร์ลีกจะเป็นขั้วตรงข้ามกับยูฟ่าไง อ่าส่วน บิลลี่โอแกนนะครับ ซี อี โอ ของสโมสรลิเวอร์พูลเราเนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนในการออกมาออกมาบอกว่าเอ้ย สิ่งที่ยูฟ่าแถลงออกมาล่าสุดเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะพยายามส่ง ประสบเขาเรียกว่าอะไรนะคำให้การประสบการณ์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลกว่า เก้าพัน คนที่เจอเหตุการณ์แบบทั้งยิงน้ำแก๊สน้ำตาทั้งการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมในนัดชิงชนะเลิศ เมื่อที่เราเพิ่งแพ้มาดริดมาในล่าสุดเนี่ย ที่กรุงฝรั่งเศสเนี่ยที่กรุงปารีสเนี่ย เดี๋ยวจะส่งรายงานชิ้นนั้นให้กับว่าคณะกรรมการอิสระ ให้ได้ดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยสิ่งที่ยูฟ่าตัดสินมันไม่ถูกต้อง สิ่งที่ยูฟ่ามามากล่าวอ้างโทษแต่แฟนบอลไม่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของฝ่ายจัดผิดมากกว่าก็เดี๋ยวดูครับเรื่องนี้จะจบยังไงฮะ มาดูสีสันอันนี้ครับน่ารักมากครับซาร่านะก็คือมี ในโรงแรมในโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมที่พักของทีมชาติอียิปต์นะ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็แต่งงานครับถ่ายพรีเวดดิ้งนะน่าจะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งนะ อ่า ก็กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ ซาร่าก็เหมือนเห็นแล้วก็เดินเข้ามาแบบ มาเซอร์ไพรส์เลยแบบอันนี้ไม่ได้นัดแนะนะครับคือเดินมาขอถ่ายรูปด้วยรูปหนึ่งแล้วก็ไปฮะ นี่ฮะ แล้วซาร่าก็วิ่งกลับเข้าโรงแรมเหมือนเดิมนะโอ้โหถ้าเราเป็นแบบว่า คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็คงจะฟินตายเลยนะฮะอืมด้วยความเป็นกันเองของซาร่าแบบนี้ เนาะ อ่ะ อ่ามีสีสันอื่นๆอีกนิดหน่อยอ่ะเมื่อวานนี้ผมเอาแบบเวอร์ชัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูภายในหนึ่งวันครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เก็บไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือได้เรียบร้อยแล้ว นะสมบูรณ์สวยงาม แจ่มจ๊อดไปเลยนะฮะ Broad you know he says so นะฮะ แล้วก็ซิมิการ์ดครับเมื่อวานนี้ก็มีสัมภาษณ์ในหลายเรื่องอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเขาชอบเพลงมากเลยนะเพลงของเขาเนี่ยที่มีแฟนบอลแต่งให้ซิมิซิมิซิมิโอคอตัสซิมิการ์ดฮีสปอร์ตเซฮิตกิกอ่าแต่ว่า เขารู้ดีว่าเขาเป็น Scouser อ่า แม้ว่าพาสปอร์ตจะบอกว่าเป็นชาวกรีกแต่จริงๆคุณเป็น Scouser มันเป็นเพลงแบบว่า เออเพลงน่ารักดีซิมิการ์ดบอกผมชอบแต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้เห็นเพลงเนี้ย ในสนามแอนฟิลด์เท่าไหร่ผมคาดหวังว่าผมจะได้เห็นมันในแอนฟิลด์แบบได้ฟังมันแบบดังๆกระหึ่มกระหึ่มก็มีแฟนบอลในโลกออนไลน์บอกว่าเออเดี๋ยวจัดให้ซิมิการ์ดเดี๋ยวเราจะร้องในแอนฟิลด์ให้กระหึ่มกระหึ่มนะเป็นที่รักของแฟนบอลไปแล้วนะฮะสำหรับคอตนาซิมิกาขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับมุ่งหน้าสู่สามแสน sub วันนี้สวัสดีครับ